เงินอยู่ไหนครับ
อยู่ยังค่ะ
อะไร คนเยอะไหม
คนเยอะมาก ตามมาเลย
ครับขอบคุณครับคุณยายก่อน คุณยายใจดี <laughs> อ่านได้เลย น้องการ จับมือเลยลูก
อยากได้อันนี้
เมี่ยงคำเหรอ
ทำท่าทีเล็กสิคะ
ท่าทีเล็ก ว้า เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลย
อยากกลับห้องแล้ว เอง Channel อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ